หวยลาวพัฒนามาแล้วเด้อ งวดที่แล้ววันศุกร์ วันศุกร์ออกหนึ่งสองสองสอง ต้องขอยอมแพ้ สูตรหลุดกระจายนะครับ งวดนี้ส้มทั้งแผงนะครับ ส่วน ส่วนชุดเล็กก็เข้านะครับแต่ไม่ได้นำมาให้ดู ใช้เฉพาะสูตรใหญ่ก็พอนะครับ วันนี้ไอ้งวดวันนี้วัน งวดวันจันทร์วันที่สามสิบตุลานะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับสามารถมีเข้ามีหลุดได้นะครับ เดี๋ยวจะบอกนะครับ น่าจะมาเลขเดิม เดี๋ยวจะบอกว่าเลขอะไรนะครับ ให้ทุกคนมาวิเคราะห์พร้อมๆกันนะครับ สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ ลาวพัฒนาวันจันทร์ที่สามสิบตุลานะครับ เป็นแบบสูตรคำนวณด้วยโปรแกรมนะครับ สามารถมีเข้ามีหลุดได้ผิดถูกว่าไปตามสูตรนะครับ เป็นเพียงสื่อกลางในการนำเสนอแนวทางการเสี่ยงโชคเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม และก็อย่าลืมสนับสนุนสลากที่ถูกกฎหมายเท่านั้นนะครับ เป็นแนวทางฟรีๆ หากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบ และดูจบ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันเลยนะครับไปกันเลยครับ เรามาเริ่มที่แผ่นแรก เป็นเด่นพันร้อยสิบหน่วยนะครับเด่นพันร้อยสิบหน่วยลืมขยายให้ดู นี่นะครับ พันร้อยสิบหน่วย แผ่นแรกนะครับ วันนี้ซ่อมทั้งแผงนะครับเลขเด่นดูด้านล่างนะครับ เลขเด่นให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงซ้ายมือนะครับเด่นสี่แปด หกสอง เด่นบนล่างเด้อเด่นพันร้อยสิบหน่วย เราไปกับ ใบต่อไป ไปต่อนะครับใบต่อไป พันร้อยสิบหน่วยเสร็จก็ ร้อยสิบหน่วย จากการดูคร่าวๆ เกือบทุกใบนะครับเลขชนกัน เป็นเลขคู่ เดี๋ยวดูดูไปเรื่อยๆนะครับ วิเคราะห์ไปพร้อมๆกันนะครับ ว่าความน่าจะเป็นงวดนี้คือเลขอะไรนะครับ อันนี้ ร้อยสิบหน่วยหรือเด่นบนทุกหลัก เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นสอง สี่ ศูนย์ เลขหกทำเป็นเลขรองนะครับเผื่อมันมาเลขหก ที่เน้นๆก็ศูนย์ สี่ สอง สามตัวนี้นะครับ <coughs> เดาว่าน่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ งวดที่แล้วออกหนึ่ง สอง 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 ยอมแพ้เลย หงายหลังตึง สูตรหลุดกระจายเลยนะครับ งวดนี้ซ่อมยกแผงนะครับ ไปต่อกับใบต่อไป ใบต่อไปคืออะไร โอ้ลืมให้ดูพันร้อย ดูพันร้อยก่อนเด้อ พันร้อย หรือเด่นล่าง อาจจะไม่ได้เรียงตามลำดับนะครับ นึกได้แผ่นไหนก็เอามาให้ดูแผ่นนั้นเลย ปกติจะนำพันร้อยมาก่อนมาก่อนร้อยสิบหน่วยแต่ลืม อ้าวดูพันร้อย พันร้อยหรือเด่นล่างนะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง อ๋อ อันนี้ต่อจากที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ สูตรเก่าหลุดนะครับเจอหนึ่งสองสองเข้าไป เจอหนึ่งสองสองหนึ่งเข้าไปหลุดเลย อันนี้สูตรเมื่อวันที่ยี่สิบเอ็ดแต่ไม่ได้นำมาให้ดูให้ดูขวามือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นพันร้อยก็คือหก สี่สามหนึ่ง หรือเด่นล่างนะครับ ไปต่อกับ สิบหน่วยบนนะครับ สิบหน่วยบน กำลังจะเริ่มขี้คุยก็หลุดเลย กะจะโม้ต่อซะหน่อย งวดที่แล้วสองสองสอง หลุดจอย เลยไม่ได้โม้ต่อเลยใบนี้ อุตส่าห์โม้ว่าเดินดีตั้งสิบหกงวดยังไม่ผิด โม้ไม่ได้เลยงวดนี้ นี่นะครับใบนี้นะครับ สิบหน่วยบนต่อจากวันที่ยี่สิบสามกันยานะครับ เลขเด่นให้ดูด้านล่าง นี่นะครับขวามือนะครับ ถ้าเดินต่อน่าจะเป็นตัวนี้นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงสามสี่ห้านะครับ ดูขึ้นด้านบนนะครับงวดที่แล้วหลุดหลุดมาตรงกลางเลยนะครับออกสองสองนะครับ ออกสองสอง หลุดมาตรงกลางเลยอุตส่าห์โมไว้ว่าเก้าสามแปดน่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัว หลุดจ้อย งวดนี้ถ้าหลุดอีก โยนเข้าป่านะครับถ้าสามสี่ห้าไม่มาในสองตัวบน โยนเข้าป่า ดูดูไปก่อนก็ได้นะครับผมทำสูตรมาเสริมอีกหนึ่งสูตรนะครับ เดี๋ยวไปต่อกับใบที่สองนะครับ สิบหน่วยบนใบที่สอง โอ้ใบนี้ก็ผ่านมาแล้วกี่งวดหนึ่งงวดหรือเปล่า ผ่านมาแล้วสองงวด ใบนี้ ผ่านสองงวดแล้ว <coughs> นี่นะครับสิบหน่วยบนต่อจากวันที่ยี่สิบสองตุลานะครับแสดงว่าผ่านงวดวันที่ยี่สิบห้ากับยี่สิบเจ็ดผ่านสองงวดเลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับดูซ้ายมือนะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเด่นแปดหกสี่ศูนย์งวดที่แล้วเข้านะครับสองสอง แต่ผมเดาว่ามาฝั่งละตัวเดาผิดนะครับมันมาฝั่งเดียวคือสองสอง ทางซ้ายนะครับ ออกสองสอง งวดนี้ก็เลยเลือกแค่ฝั่งเดียวคือแปดหกสี่ศูนย์นะครับ <coughs> เราไปต่อกับปักหลักนะครับ ปักหลักงวดที่แล้วก็ เรียบร้อยเข้าป่าหมด บอกได้เลยว่า ชุดนี้ สูตรใหม่แทบจะทั้งหมดนะครับ เราดูหลักพันก่อนนะครับ หลักพันหรือสิบล่าง ตัวเดียวกันนะครับ อันนี้ยึดแบบเก่านะครับแบบใหม่เขาอาจจะเอาหลักแสนหลักหมื่น เป็นล่าง แต่ผมยึดแบบเก่าเอาหลักพัน กับหลักหมื่น โอ้หลักพันกับหลักร้อย เป็นล่าง อันนี้เป็นสูตรใหม่นะครับหลักพัน เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ <coughs> นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง หลักพันก็คือศูนย์ สอง แปด หก เก้า สี่ สามนะครับ น่าจะเป็นเลขคู่นะครับ ศูนย์ สอง แปด หก หลักพันน่าจะเป็นเลขคู่ เราไปต่อกับหลักร้อยนะครับ หลักร้อย โอ้อันนี้ต่อจากวันที่ยี่สิบห้านะครับ <coughs> ยังใช้ได้อยู่ ผ่านมาแล้วสองงวด นี่นะครับหลักร้อยต่อจากวันที่ยี่สิบห้าตุลานะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงเลขเด่นก็คือเก้า ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง เจ็ด สาม น่าจะมาอย่างน้อยหนึ่งตัวนะครับ หลักร้อย หลักร้อยดูเหมือนว่าจะเป็นเลขคี่ทั้งหมดนะครับมีต่างแค่ศูนย์กับแปดเป็นเลขคู่ นะครับ น่าจะเป็นเลขคี่นะงวดนี้ เลขอะไรดีเนาะ เลขสามหรือเปล่าหรือเลขแปด โอ้ไม่รู้เนาะ เดาเด้อ พิจารณากันเองนะครับ ไปต่อกับหลักสิบ หลักสิบบน โอ้อันนี้ก็สูตรใหม่ มีแค่หลักร้อยที่เป็นสูตรเก่า ก็ดู หลักหน่วยจะเป็นเลขก็จะเป็นสูตรเก่าหรือเปล่า ส่วนมากปักหลักจะหลุดบ่อยนะครับ กับแต้มรวม นะครับสิบบนเป็นสูตรใหม่นะครับเลขเด่นให้ดูด้านล่าง นี่นะครับขวามือในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดงนะครับเด่นเลขคู่นะครับหกแปด สองศูนย์สี่ น่าจะอยู่แค่สามตัวนะครับ <coughs> คือสองศูนย์สี่ สองศูนย์สี่น่าจะอยู่หลักสิบบนนะครับ ส่วนแปดกับหกน่าจะเป็นเลขรอง นะครับ โอ้สูตรใหม่เดายากนะครับ ไปดูต่อกับหลักหน่วย หลักหน่วยบนนะครับ ตรงไหนเนาะหลักหน่วยอ๋อนี่ อ๋อหลักหน่วยสูตรเดิมนะครับ ต่อจากวันที่ยี่สิบสามตุลา มีหลุดหลักพันกับหลักร้อยเท่านั้นเอง โอ้ มีหลุดหลักพันกับหลักสิบ ส่วนหลักร้อยกับหลักหน่วยเป็นสูตรเดิมอยู่นะครับ นี่นะครับหลักหน่วยต่อจากวันที่ยี่สิบสามตุลา เลขเด่นให้ดูด้านล่างนะครับ นี่นะครับในกรอบสี่เหลี่ยมสีแดง เด่นหนึ่งหกเก้าเจ็ดศูนย์ห้า น่าจะอยู่ประมาณสามตัวนี้นะครับหนึ่งหกเก้านะครับ ลองจับดูตรงๆนะครับ หลักสิบผมเน้นให้สองศูนย์สี่ หลักหน่วยผมเน้นให้หนึ่งหกเก้า ลองจับดูตรงๆนะครับ ลองดู ทุกอย่างคือการเสี่ยงนะครับการเดา ไปต่อกับสรุปเลยนะครับสรุปสี่ตัวสี่ตัวตรงแต่ไม่ยอมตรงนะครับ คนหมุนไม่แม่น งวดที่แล้วก็ ยิ่ง ยิ่งไม่แม่นใหญ่เลยออกหนึ่งสองสองสอง ที่จับให้ก็เลยไม่มีสักตัว นี่นะครับชุดสรุปใบที่หนึ่งชุดสรุปสี่ตัวนะครับลาวพัฒนาสามสิบวันจันทร์นะครับตุลา อันนี้คือเลขเด่นนะครับส่วนเลขชุดดูด้านล่าง ที่เห็นนี่คือเลขเด่น เยอะมากนะครับเป็นไปไม่ได้ที่สูตรจะถูกทั้งหมดหรือเป็นไปได้ยากนะครับ นะครับตัวเลขสีแดงๆรวมทั้งหมดสี่ชุดก็คือสามแปดสี่หนึ่ง สามแปดหกศูนย์ สามแปดหกหนึ่ง แปดสามสี่หก ทุกคนสังเกตดูนะครับนี่ พันร้อยมีแต่สามกับแปดทั้งนั้นเลยนี่ก็สามแปด ชุดที่สองก็สามแปดชุดที่สามก็สามแปดชุดที่สี่แปดสาม มีต่างกันแค่ สามตัว แปดสี่หนึ่ง แปดหกศูนย์แปดหกหนึ่ง สามสี่หก ตัดเล่นเอาเด้อตัดเล่นเอา หรือจับวินจับสลับเอา ผมชอบชุดที่สี่นะครับ แปดสามสี่หก ผมเดาว่าหลักสิบบน ศูนย์ สอง สี่ มันมีเลขสี่นะครับ มีสองชุด สี่หนึ่งกับสี่หก แล้วก็หลักหน่วยเดาว่าหนึ่งหกเก้า มีสี่หนึ่ง หกหนึ่ง สี่หกแต่ผมสี่ตัวผมเลือกชุดนี้นะครับ แปดสี่โอ้ไม่ใช่แปดสี่ แปดสามสี่หก เราไปต่อกับชุดสรุปใบที่สอง สรุปสามตัวตรงไม่ยอมตรงสักที คนหมุนไม่แม่นเหมือนสี่ตัวเลย นะครับลาวพัฒนา สามสิบตุลาวันจันทร์นะครับ เลขชุดดูด้านล่างนะครับ <coughs> ส่วนที่เห็นคือเลขเด่นนะครับ <coughs> เลขเด่น นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆนะครับ รวมทั้งหมดสิบชุดได้แก่ ศูนย์ สี่ หก สาม สี่ หก ห้า หก หก เจ็ด สี่ หก แปด ศูนย์ ห้า แปด สอง ศูนย์ แปด สี่ หนึ่ง แปด สี่ ห้า แล้วก็ แปด หก ศูนย์ แปด หก หนึ่ง <coughs> ผมเลือกชุดเดียวนะครับก็คือ สาม สี่ หก นะครับ ขอให้ทุกคนพิจารณากันเองนะครับ วันนี้มีแต่สูตรใหม่เกือบทั้งหมด <coughs> เยอะมากนะครับ มหาศาล ยิ่งจับสี่ตัวให้น้อยๆตัวให้น้อยๆชุดนี่ สูตรยิ่งมหาศาลกว่าสามตัวอีกนะครับ ก็ถ้าอยากถูกบ่อยๆใช้สูตรน้อยๆนะครับ อันนี้ก็ถือว่าดูเพื่อความบันเทิงไปนะครับเพื่อนทุกเผื่อบางคน เผื่อบางท่าน อาจจะอยากได้ปักหลักนะครับ ก็เลยทำให้ดูนะครับ ไปต่อกับสรุปใบที่สาม สรุปสองตัวบน นี่แหละครับลาวพัฒนาวันจันทร์สามสิบตุลา ให้ดูด้านล่างนะครับเลขชุด นี่นะครับตัวเลขสีแดงๆนะครับรวมทั้งหมดสิบห้าชุด ได้แก่ ศูนย์ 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 ห้า ศูนย์ หก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สอง ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ ห้า สี่ หก สี่ เก้า หก ศูนย์ หก หนึ่ง หก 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 เจ็ด หก เก้า ตะกี้ผมบอกว่าหลักสิบให้เน้น สอง ศูนย์ สอง ศูนย์อะไรนะ สอง ศูนย์ สี่ แล้วหลักหน่วยก็ให้เน้นหนึ่ง หก เก้า ผมเลือก อ่า ศูนย์ หก ศูนย์ เก้า สี่ หนึ่ง สี่ หก สี่ เก้า เลขหกไม่น่าจะใช่เงื้อเนาะ ติดหลักหน่วยติดหลักสิบ หลักสิบให้เน้นสองศูนย์สี่หลักหน่วยให้เน้น หนึ่งหกเก้านี่ครับติดอยู่นะครับศูนย์หก แล้วก็ศูนย์เก้า สี่หนึ่ง สี่หก สี่เก้า มีแค่นี้นะครับที่ผมเน้นให้นะครับ นอกนั้นก็ พิจารณากันเองนะครับ ถ้าเพื่อนๆ มีสูตรของตัวเอง มีเลขเด็ดเลขดังของอาจารย์ท่านอื่น ก็นำมาเทียบแล้วก็ตัดสินใจกันเองนะครับ ขอให้ทุกคนโชคดีถูกรางวัลถูกสี่ตัวตรงๆนะครับ สำหรับวันนี้ก็ขอจบเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าหากเพื่อนๆหรือ เอฟ ซี ท่านใดชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ